วันนี้ได้มา
ไม่มาสิเก้าสาม
เดี๋ยวไปว่าขึ้นหนึ่งแล้วเบอร์เลยวะ
เก้าสาม เก้าสามารถซื้อไม่ทันเก้าสาม
แต่พอมาเนี่ยมันเลย มาจะดอกเลย ในโค้งมันลงไอ้โค้ง
มันได้น้ำไม่มาติเยอะเลย
ไม่ได้
มันเอาน้ำเยอะไหม ไว้อะไร
มาไหนอ่ะ มาไหน
นี่มันได้ก็ต้องความไปไหมกินไป
วันนี้ผมจะมาพูดข้อโทษโกบี้ว่าที่ผมมาพูด ในเรื่องที่ว่า ผมพูดว่าโกบี้ไปเอาตังค์ก็นายกเบอร์สองมาคือเสี่ยง ที่ผมพูดไปด้วยการคึกคะนอง ไม่ได้เป็นความจริง ผมก็ถามคนรอบข้างเลยว่าไม่ได้เป็นความจริง เพราะว่าโกบี้ก็เป็นคนดีก็รู้จักกับผม ว่าเรื่องนี้ผมพูดไปด้วยการคึกคะนองไม่ได้เป็นความจริงว่าโกบี้มาซื้อเสียง ผมจะมาขอโทษ เรื่องนี้ผมพูดไปนั้นไม่ได้เป็นความจริงสักที ขอโทษยายโกบี้ขอความ ผม
บี้กับปูจังนี้
ไม่เป็นกุ้ง
ครับ
ปูจังนี้
ในเมื่อ ที่โคได้ไปฟ้องร้องเพื่อจะดำเนินคดีเป็นหัวนั่นนะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าโคต้องการจะให้สังคม
พิสูจน์ความจริง
รอบข้างนั้นเขาได้รู้ว่าที่
ครับ
ลุงพูดออกไปนั้น
ครับ
มันคือไม่ใช่เรื่องจริงโคก็เลยต้อง ไปฟ้อง เพื่อให้ดำเนินคดีกับกุ้งตอนนั้นนะ
ครับ
แต่ในเมื่อกุ้งมาสำนึกว่าได้ทำ ลงไปโดย ไม่ได้ตรึกตรองให้ดีวันนี้มาขอโอกาส
ครับ ครับ
มาขออภัยโกก็พร้อมจะให้อภัยเพราะว่าโกก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่า ติดใจจะ เอาเรื่องเอาความอะไรให้กุ้งต้องเสียอนาคตนะ
ครับผม
คือให้โอกาสวันนี้ก็ พร้อมที่จะยก โทษให้กุ้งพร้อมจะไปถอนแจ้งความให้กุ้งแต่ว่าการนั้นเนี่ย
ครับผม
จำไว้ต่อไปคิดเรื่อยพูดเรื่อยต้องระวังนะ
ครับผม
คนอื่นเสียหายไม่ได้วันนี้โกก็ได้ ชื่อเสียงได้เกียรติยศกลับมาแล้วโกก็โอเคพอใจ
ครับผม
นะ
ครับ
โอกาสให้โอกาสกับกุ้ง
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ